ฝั่งไหนสมมติว่าเลือกฝั่งออนออนแพ้คนที่อยู่ฝั่งออนก็ไปเลย
ไปทั้งแถบอ้าว
ยกแถบ ยกแผงไปเลย
อ่ะคุณพี่ดูโง่เฮงกันให้ดีๆ
ใช่
เลือกเลยค่ะ
เลือกเลยค่ะเลือกเลย
เชิญเลือกฝั่งเลยจ้า อุ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยกลัวแพ้
อย่านะอย่านะทุกคนใจเย็นๆนะใจ
อ่ะยัง
เลือกให้ดี
เท่าๆกันอยู่แล้วเอ้ย
เลือกให้ดีเลือกให้ดีนะคะ
ยังมีฝั่งนู้นยังมี
สองคนนี้คืออยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมคะหนึ่งสองโอ้ได้ได้พี่ได้อ่ะ
อุ้ยอย่าคาดหวังในตัวเราเลยนะคะ
แป้งสู้
ออนสู้สู้ เฮ้ยกดดันนะ
สู้เพื่อนมันเป็นแค่เกมมันเป็นแค่เกม
มันเป็นเกม
อ่ะมันไม่ใช่
เราแพ้เขาไม่ดักตีเราแน่นอนเอาเลย
อ๋อเหรอ เราซ้อมวันนี้เราซ้อม
ใช่ แต่ว่าคนชนะจะมีรางวัลให้
ไปถึงเขาใช่
ใช่เขาเราไม่มี เอาพอไหมคะเพื่อน
โอเคค่ะพร้อมค่ะ
ยกมือขึ้นมา เป่ายิงชุบ
อ้าวชนะเหรอฉันชนะว้าว
ขอโทษด้วยนะ
คุณพี่เลือกดีแล้วค่ะฝั่งนี้ค่ะ
ฉันรู้สึกประวัติศาสตร์
ซ้ำลง
ซ้ำรอยฉันมากเลยอะ
ฉันก็รู้สึกเหมือนกันว่าเก็บแต้มบุญไว้
เก็บแต้มบุญไว้
ไปวันจริง
พี่เป้เราชนะมาตั้งแต่Roadshow ครั้งที่แล้วแล้วนะ
จริงเหรอ อาจจะ center จังเก้นหรือเปล่า
โอ้ย
Center of Destiny แต้มบุญฉันเหลือ
เซิร์นจะเซิร์นอ่ะคนต่อไป
เซิร์นเซิร์น
ถึงว่ะพี่หวาน
ไปน้องนิวเซิร์นเซิร์น
ได้พี่หวานก็ได้